สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนอยู่กับในช่อง ดิส อีส อะเพน นะคะ วันนี้เราจะพามาพูดคุยเกี่ยวกับบอนสีค่ะ ในเรื่องของบอนสีลายเปิดนะคะ มีเพื่อนๆคนไหนชอบบอนสีลายเปิดบ้างคะ ในวันนี้นะคะเราจะพามา แนะนำวิธีเลือกบอนสีนะคะ ถ้าอยากได้ใบเปิดๆนะคะ เรามีเทคนิควิธีในการดูตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยนะคะ วิธีที่เราแนะนำนะคะ ก็จะเป็นวิธีเบื้องต้นเท่านั้นนะคะ เพื่อนๆสามารถนำไปปรับใช้ได้ค่ะ บอนสีใบเปิดนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือในหนึ่งใบนะคะ ก็จะมีสีหลายๆสี หรือสองสีขึ้นไปนะคะ ส่วน อย่างต้นนี้นะคะก็ไม่ใช่ใบเปิดนะคะ เพื่อนๆก็ลองสังเกตดูนะคะว่า ใบเปิดกับใบไม่เปิดเนี่ยต่างกันอย่างไรนะคะ บอนสีใบเปิดนะคะ ก็คือบอนสีที่มีหลายๆสีในหนึ่งใบนะคะ มีตั้งแต่สองสีขึ้นไปนะคะ มีลวดลายที่ไม่มี ฟอร์มนะคะ ก็คือจะแตกต่างออกไปแต่ละใบนะคะ อย่างเช่นต้นนี้นะคะ นี่ก็คือเป็นบอนสีใบป้ายใบเปิดนะคะ นี่ต้นนี้เป็นรักเอยนะคะ ก็คือจะมีสีหลายสี เช่นสีแดงสีเขียว สีขาวนะคะ ก็ถือเป็นบอนสีใบเปิดค่ะ การดูวิธีการดูบอนสีใบเปิดเบื้องต้นนะคะสำหรับลูกไม้ต้นเล็กๆนะคะ ก็จะมีวิธี เทคนิควิธีหนึ่งนะคะ ซึ่งเราจะขอมาแนะนำในคลิปนี้นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ สำหรับวิธีการสังเกตบอนสีใบเปิดเบื้องต้นนะคะ วิธีของเรานะคะ เราก็จะดูจากหูใบนะคะ นี่นะคะ เพื่อนๆสังเกตได้ว่า บริเวณหูใบนะคะ จะเป็นบริเวณที่กัดสีเป็นอันดับต้นๆนะคะ จากใบแรกๆนะคะ เราก็จะเริ่มด้วยการดูตรงหูใบนะคะ อย่างใบนี้นะคะ มันก็จะมีหลายๆสีนะคะ ก็ให้เดาว่าอนาคตนะคะ ก็น้องก็จะมีหลายๆสีในหนึ่งใบนะคะ ก็เรียกว่าบอนสีใบเปิดได้ค่ะ เรามาดูความแตกต่างนะคะ ต้นนี้นะคะเป็นบอนสีที่กัดสีเต็มใบนะคะ ตั้งแต่ใบแรกนะคะ ก็จะมีสีมาตั้งแต่บริเวณกลางใบหูใบนะคะ ปลายใบเลยนะคะ ซึ่งแตกต่างจากบอนสีใบเปิดนะคะ ซึ่ง จะกัดสี เริ่มที่บริเวณ เอ่อหูใบก่อนนะคะ อย่างสามต้นล่างนี้นะคะ ก็เป็นบอนสีใบเปิดหมดเลย เพื่อนๆก็สังเกตที่หูใบนะคะ แต่ละใบก็จะมีสีออกตรงบริเวณหูใบทั้งหมดเลยนะคะ ต้นนี้นะคะก็เป็นตัวอย่างของบอนสีใบเปิดอีกหนึ่งต้นค่ะ บริเวณหูใบนะคะ จะมีสีเขียว แกมสีแดง สีขาว สีเหลืองนะคะ นี่ ก็จะมีลักษณะที่เป็นเปิดๆนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะคะ ที่เพื่อนๆสามารถนำไปปรับใช้ในการเลือกต้นไม้ลูกไม้นะคะ ต้นเล็กๆนะคะ ที่เราอยากได้สีที่เยอะกว่าหนึ่งสีนะคะ เราก็สามารถเดาอนาคตได้ค่ะ